จอมพลถนอมกิตติขจร นายกรัฐมนตรีคนที่ 10 ของประเทศไทย จอมพลถนอมกิตติขจร เกิดเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2454 ณ บ้านหนองพลวง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก เป็นบุตรของขุนโสภิตบรรณรักษ์ กับนางโสภิตบรรณรักษ์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดา 7 คน จอมพลถนอมกิตติขจร กับท่านผู้หญิงจงกลกิตติขจร มีบุตรธิดาทั้งสิ้น 6 คน เริ่มการศึกษาชั้นต้นที่โรงเรียนประชาบาลวัดโคกพลู จังหวัดตาก หลังจากนั้นได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยทหารบก และในระหว่างรับราชการทหาร ได้ศึกษาต่อที่โรงเรียนแผนที่ทหารกองทัพบก โรงเรียนทหารราบกองทัพบก และวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 1 จอมพลถนอมกิตติขจร รับราชการครั้งแรก ในตำแหน่งผู้บังคับหมวดกรมทหารราบที่ 8 กองพันที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาได้ร่วมก่อรัฐประหารเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2490 ในขณะที่มียศเป็นร้อยโท ตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารบกที่ 11 ต่อมาได้เป็นรองผู้บัญชาการกองพลที่ 1 ผู้บัญชาการกองพลที่ 1 รองผู้บัญชาการภาคทหารบกที่ 1 และแม่ทัพกองทัพภาคที่ 1 จอมพลถนอมกิตติขจรได้รับการซาวเสียงจากสภาผู้แทนราษฎรให้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 10 ของประเทศไทย เมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2501 บริหารประเทศได้ 9 เดือนเศษก็ลาออกจากตำแหน่งเพื่อเปิดทางให้จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อจอมพลสฤษดิ์ถึงแก่อสัญกรรม จอมพลถนอมกิตติขจรได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงเวลาที่จอมพลถนอมกิตติขจรบริหารประเทศได้สร้างทางหลวงสายต่างๆทั้งประเทศหลายสาย สร้างเขื่อน อาทิ เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนอุบลรัตน์ นอกจากนี้ท่านยังได้ทำการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยทัดเทียมกับนานาประเทศ และในปีพุทธศักราช 2508 ได้ส่งทหารไปร่วมรบในสงครามเวียดนามด้วย ตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครอง พุทธศักราช 2475 นายทหารคนธรรมดาสามัญที่ครองยศจอมพลมีด้วยกัน 7 คน โดยจอมพลถนอมเป็นคนที่ 6 จอมพลประภาสจารุเสถียรเป็นคนที่ 7 แต่ผู้ที่มีอายุยืนที่สุดคือจอมพลถนอมจึงกลายเป็นจอมพลคนสุดท้าย จอมพลถนอมถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตกเมื่อกลางดึก เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2547 สิริรวมอายุ 92 ปี